เมื่อวันก่อนนะครับเพจของJUSMAGTHAI นะครับซึ่งเป็นเพจของคณะที่ปรึกษาทางทหารของสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเนี่ยได้โพสต์ข้อความแสดงความยินดีกับกำลังพลของกองทัพเรือไทยนะครับที่ ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับการฝึกเป็นกำลังพลของอากาศยานไร้นักบินแบบ rq-21 Blackjack ซึ่งจะเดินทางไปเข้ารับการฝึกยังประเทศสหรัฐอเมริกา โดยจะใช้เวลาราวๆ5เดือนครับผม ข่าวนี้เนี่ยเป็นการยืนยันว่ากองทัพเรือไทยเนี่ยได้มีการคัดเลือกแบบอากาศยานแบบ rq-21 blackjack เข้าประจำการอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งอากาศยานไร้นักบินแบบนี้ จะเป็นอากาศยานไร้นักบินแบบใหม่ของกองทัพเรือไทยต่อจาก S-100 Camcopter แล้วก็ต่อจาก Orbiter 3 ของ Aeronautics ซึ่งกองทัพเรือไทยเนี่ยได้จัดหาเข้าประจำการมาแล้วก่อนหน้านี้ ตรงนี้เนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่าเป็นการจัดหาเพื่อประจำการในหน่วยไหนนะของกองทัพเรือนะครับแต่ว่า มีสมาชิกบางท่านในกลุ่มของ TF ของเราเนี่ย ได้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นการจัดหาเพื่อประจำการในกองเรือดำน้ำของกองทัพเรือ โดยอ้างอิงว่า โครงการจัดหาเครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลจำนวน3ลำของกองทัพเรือเนี่ยซึ่งได้มีการยกเลิกไปแล้วก็ มีการ ผันงบประมาณไปทำโครงการอื่นจำนวน6โครงการนะครับ ก็เป็นโครงการจัดหาเรือ ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ซึ่งก็คือ Type 071E หรือว่าอาวุธปล่อยพื้นสู่อากาศ แล้วก็โครงการอื่นๆอีกเนี่ยมีโครงการหนึ่งชื่อว่าการจัดซื้อระบบป้องกันภัยพื้นที่สำคัญจากอากาศระดับต่ำของกองเรือดำน้ำกองทัพเรือ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่านี่คือการจัดหา rq-21 blackjack ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ากองเรือลำน้ำเนี่ยจะมีการนำ rq-21 blackjack เนี่ยไปใช้งานในรูปแบบใด รวมถึงว่าจะเป็นกองเรือลำน้ำจริงๆหรือไม่นะครับ คราวนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการหาข้อมูลแล้วก็รอข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อไปแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยกองทัพเรือก็ได้จัดหา rq-21 blackjack มาแล้วซึ่งก็ถือเป็นกองทัพเรือแรกในเอเชียแปซิฟิกที่มี UAV แบบนี้เข้าประจำการนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ย Blackjack มีประจำการในกองทัพเรือแล้วก็นาวิกโยธินสหรัฐ แล้วก็กองทัพบกเนเธอร์แลนด์กองทัพบกโปแลนด์แล้วก็กองทัพเรือแคนาดา rq-21 blackjack เนี่ยเป็นการพัฒนามาต่อจาก Scan Eagle นะครับของ insitu ซึ่งเป็นบริษัทที่ Boeing เนี่ยซื้อไปแล้ว insitu เนี่ยเป็นผู้นำในการผลิตอากาศยานไร้นักบินนะครับเป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกา การผลิต rq-21 เนี่ยก็เพื่อตอบสนองความต้องการในขั้นต้นของกองทัพเรือแล้วก็นาวิกโยธินสหรัฐในการ หาอากาศยานไร้นักบินทางยุทธวิธีขนาดเล็กนะครับเพื่อใช้งานในภารกิจของทั้งสองเหล่าทัพ โดย rq-21 blackjack เนี่ยมีพิสัยบินไกลราวๆ 93 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ใน บินได้เร็วราวๆ 90 นอตที่ระยะเวลาบินถึง 16 ชั่วโมงเลยทีเดียว โดยมีสามารถที่จะบินที่ความสูงเกือบๆ 20,000 ฟุตได้ จุดเด่นของ rq-21 เนี่ยคือการบินขึ้นด้วยเครื่องดีดส่งนะครับ แล้วก็การลงจอดด้วยการเกี่ยวกับลวดสลิงหรือว่าเส้นเชือก ซึ่ง UAV แบบนี้เนี่ยจะเหมาะกับการปฏิบัติงานในพื้นที่ที่มีพื้นที่แคบ แล้วก็ไม่ต้องการรันเวย์ในการบินขึ้น ซึ่งก็ทำให้มันเหมาะสมที่จะปฏิบัติการบนเรือรบ หรือว่าพื้นที่ที่อยู่นอกรันเวย์ ราคาของระบบนี้เนี่ยมีราคาราวๆลำละ 170 ล้านบาทนะครับ อันนี้อ้างอิงจากการจัดหาของกองทัพเรือสหรัฐ สำหรับกองทัพเรือไทยเนี่ยเรายังไม่แน่ใจว่า จะใช้ blackjack ไปในภารกิจแบบใด ซึ่งถ้าเป็นกองเรือลำน้ำจริงๆเนี่ยอาจจะต้องลองติดตามดูว่าจะมีการใช้งานแบบใด อาจจะเป็นการลาดตระเวนตามชายแดนทั่วไปหรือเปล่า หรือว่ามีการใช้งานแบบอื่น ตรงนี้เราอาจจะต้องหาข้อมูลกันต่อไปครับผม